คือรอบมันควรจะ ยี่สิบแปด วันมาทียี่สิบแปด
ค่ะ
วันมาทีแต่ว่าคนที่มีปัญหาในเรื่องของเอสโตรเจนผิดปกติอะครูเกตก็จะส่งผลต่อการที่มีประจำเดือนเนี่ยผิดปกติ
อืม อืม ค่ะ
หลายคนนี่ก็คือประจำเดือนค่อยๆห่างออก
ค่ะ
แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยขาดหายหรือว่ามาแบบกระปริบกระปอย
อืม อืม
อ่าต้องต้องเช็คออกเป็นสอง สองโรคนะสองกลุ่มโรค
ค่ะ
โรคกลุ่มโรคที่หนึ่งก็คือเป็น PCOS หรือเปล่า
ๆ อา
พี ซี โอเอส ก็คือเป็นภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังซึ่งมาจากการที่เรามีฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสูง
ค่ะ อืม
พอฮอร์โมนเพศชายสูง ไม่ใช่ฮอร์โมนเพศหญิงเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ไข่เราเนี่ยไม่ตก
อืม
พอไข่เราไม่ตกเมนเราจะไม่มา อันนั้นคืออีกกลุ่มโรคหนึ่งซึ่งครูก้อยกับครูเกตเคยพูดแล้วคือเรื่อง
อา PCOS ค่ะ
PCOS แต่ณวันนี้เมนมันหาย เมนมันมันขาดไม่ใช่เพราะ PCOS แต่ว่าเป็นเพราะเอสโตรเจนอ่ะมันต่ำ
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่เล่าไปตอนแรกว่าพอเอสโตรเจนมันต่ำไข่มันไม่โตพอไข่มันไม่โตแล้วมันจะตกได้ยังไง
อืม ค่ะ
มันก็เลยไข่ไม่ตกอันเนื่องมาจากเอสโตรเจนอ่ะต่ำ ไม่ได้ไข่ไม่ตกอันเนื่องมาจากเป็นถุงน้ำรังไข่นะ
อืม ค่ะ
คนละประเด็น
คนละประเด็นกัน
ซึ่งมันมักจะสังเกตได้ว่าถ้าเราเมนไม่มาอันเนื่องมาจากภาวะรังไข่เสื่อมหรือว่าเอสโตรเจนต่ำอะครูเกตมักจะอายุเยอะ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ก็คือดูที่อายุอืม
ดูที่อายุมักจะอายุเยอะอย่างน้อยก็ต้องแบบต้องสามสิบห้าบวกเลยนะ หรือ สี่สิบ
อืม ๆ
กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็น PCOS พวกถุงน้ำรังไข่หลายใบพวกนี้อายุจะไม่ค่อยมาก
อืม ไม่จำเป็นต้องอายุเยอะ
ยี่สิบสอง
ใช่ เคยเคยเจอ
ยี่สิบห้ายี่สิบแปด
เคยเจอ
คือมันจะเป็นวัยเจริญพันธุ์
รุ่นน้องอาค่ะ
ถ้าเป็น PCOS แต่ถามว่าแล้วแล้วแก่ๆเป็นไหมก็ยังเป็น ก็คือเป็นมาตั้งแต่ตอน
อืมๆ ตอนสาวๆอืม
ตอนสาวๆนั่นแหละแต่พอตอนที่พอเราอายุเยอะ สี่สิบ กว่าๆเนี่ย เราจะแยกไม่ออกว่าประจำเดือนเราไม่มา มาจากไข่ไม่ตกจาก พี ซีโอ
อืม
เอส หรือว่ามาจากการที่เอสโตรเจนเราต่ำกันแน่คือมันมา
คือตอนนั้นมันอาจจะควบคู่กันไปแล้วใช
ควบสอง ใช่ค่ะมันอาจจะควบส่อง
โอ้โฮ
แต่ถ้าอายุมากๆส่วนใหญ่อะก็จะเป็นในเรื่องของปัญหาคือเอสโตรเจนต่ำซึ่งลักษณะของประจำเดือนที่มันมีความผิดปกติในที่นี้ก็คือมันอยู่ๆก็กระปิดกระปอย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จากที่เคยมาแบบว่า สี่ วันอาจจะเหลือสอง
อืมอืม
บางคนอาจจะมาวันเดียวแล้วหายไปเลย หรือบางคนอาจจะเคยแบบเคยมาแล้วใส่ผ้าอนามัยวันหนึ่ง
ค่ะ
สามสี่ แผ่น ก็กลายเป็นว่าใส่แคร์ฟรีแค่ หนึ่งถึงสอง แผ่นก็ก็โอเคเอาอยู่หรือว่าบางทีหายไปเลย
โอ้ ค่ะ
สองสาม
อืม
เดือนนึกว่าตัวเองท้องตัวเองจริงๆไม่ได้ท้องอันนี้มาจากเอสโตรเจนที่ต่ำ ซึ่งตัวนี้มันก็มี
ค่ะ
paper ชัดเจนว่าการที่ประจำเดือนของเราผิดปกติแบบนี้นะคะ
อืม อืม
ส่งผลทำให้คุณภาพชีวิตลดลง
อืม
ส่งผลต่อภาวะมีบุตรยาก ซึ่งงานวิจัยเนี่ยตีพิมพ์เมื่อปี
อืม
สองพันยี่สิบสามเองนะคะของสหรัฐอเมริกาพูดถึงว่าประจำเดือนของผู้หญิงที่มีความผิดปกตินั้น
ยี่สิบสามอืม ค่ะ อืม
มาจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงค่ะ
ค่ะ